สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM นะครับผม โดยคลิปนี้ก็เป็นคลิป Review FC Pass หรือที่เราคุ้นเคยกันคือ Battle Pass นั่นแหละครับ ซึ่งก็เป็น Battle Pass ของเกม FC Online เกมฟุตบอล ที่เรารู้จักกันในอีกชื่อว่า FIFA Online 4 นั่นแหละครับผม โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวว่ามันน่าเติมไหม โดยประมาณก็คือ 120 บาทเนาะ ซึ่งอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่กิจกรรมนี้ของเดือนมกราคมยังอยู่ ใครที่คิดว่าเอ๊ะงบน้อยเติมดีไหมนะ มาดูผลประกอบการของผมก่อนก็ได้ครับว่า คุ้มค่าไหมกับเงินที่ท่านจะเสียไป แต่ก่อนที่ท่านจะรับชมเนื้อหาด้านในนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครนะครับอยาก support ค่าข้าวหรือค่ากาแฟพวกผม ตอนนี้ช่องผมนั้นมีช่องทาง Super Thanks แล้ว มา donate ได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ เอาล่ะ ไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้นะครับ FC Pass ของผมนั้นก็ถึงเลเวล30 แล้ว รับรางวัลทั้งหมดกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะไปกันที่ Champion Spin ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเอาเหรียญมาสุ่ม ดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง ครั้งแรกครับ ผมไม่เคยมี lucky เลยกับ spin โอ้เอา102ลุ้นปียูเว่บวก3ถึงบวก5ไปที่2ครับ ครั้งที่2ไปครับหมุนแล้ว ไอเทมตีบวก ซึ่งตรงเลยผมไม่ค่อยได้ตีบวกครับ ครั้งที่3ครับ ไปครับผม การลุ้นบวก2ถึงบวก4ครั้งที่4ครับ ครั้งที่4การลุ้น500ถึง 5,000M ครั้งที่5นะครับ ครั้งที่5คูปองส่วนลดภาษี 30 เซนถือว่าดีครับผม เอาละครับเราไปดูของกันในเกมดีกว่า เรามาที่การ์ด BP ก่อนเลยนะครับ ว่าเราจะได้เงินเยอะแค่ไหน ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 93,000 ล้าน เราเปิดการ์ดแบบตังเพียวๆก่อนเลย ไปดูครับกำไว้ว่ามี 93,000 ล้าน ได้มา 7,000 ล้านครับผม 100,000 ล้านพอดี ส่วนการ์ดสุ่มเงินครับผม เปิดเลยครับ หลักๆก็คือลุ้น 500ถึง 5,000M ได้เท่าไหร่ 800M ครับผม 500ถึง 5,000M ได้มา 800M ไม่ถึง 10% ส่วนทีนี้ผมมีเรามาดูกันว่าเหรียญ CP ที่เอาไว้สุ่มโค้ดมีบวกโค้ดนะครับ เราได้เท่าไหร่ใน Battle Pass ครั้งนี้ เปิดเลยครับปึ๊บ ได้มา 15,000 เหรียญเท่าเดิมนะครับผม เอาละครับ การ์ด นักเตะนะครับผมเป็นคนยึดคติว่าเปิดครั้งเดียวเปิดครั้งเดียวไปเลยแต่ ไม่ขอเปิดใบนี้นะครับเป็นแพ็คนักเตะรุดพุดดิตไอคอนบวก5เช่า7วัน เราไม่เอาใบนี้ เอาละครับผมหลักๆก็คงจะมีลุ้นบวก8ครับผมถ้าได้ปียูเอบวก5ก็ดี มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วครับหลักๆคือลุ้นการบวก8เนี่ยแหละครับ ไปครับผม หรือพื้นที่ไม่พอนะครับ มัน32ชิ้นเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งครับ กลับมาแล้วครับไปเคลียร์นักเตะมาแล้วครับผมนิดหน่อยครับผมเอาล่ะ32 ไอเทมในครั้งเดียวดูซิว่าได้อะไรบ้างกับเงิน120 บาทในครั้งนี้นะครับ ไปครับกดเลย อย่างน้อยขอเกิน 10,000 M แค่นั้นเลยครับ หมื่นเดียวก็ได้ขอเกิน 10,000 M จะได้หรือไม่ ให้ความหวังเป็นการ์ดยูเว่นะครับผมเข้าไปแล้ว โอ้ยไปถึงหมื่น เป็นวิเอล่าบวก4จริงปะดิ แล้วการ์ดบวก8เราได้ไหนมา สักครู่นะครับผม โอ้โหบวก5บวก8ได้เป็นเฟอร์นันโดราคา68ล้าน เรียกได้ว่า FC Pass ในเดือนมกราคมครั้งนี้ผมเกลือเค็มมากเลยครับผม เค็มแบบเค็มสุดๆเลย ก็เป็นวิทยาทานให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าคุ้มไหมกับเงิน20 บาทที่ทุกท่านจะเติมลงไป เอาละครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับย้ำอีกครั้งอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสำหรับกันสักนิดหนึ่งนะครับและถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเราที่มีทั้งเกมอนิเมะข่าวสารต่างๆมากมายรวมถึงเนื้อหาที่มาจาก light novel ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปเหล่านี้อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรา สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ